อ้าวไฝ แม่นเรื่องเกิดเรื่องอย่างเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ฮะ
ว้ายเดี๋ยวนี้นางอุสาน่ะทำงามหนาเอาชายมาสมสู่ให้ชายแตะต้องเนื้อตัวทั้งกอดทั้งจูบทั้งหอมเจ้าค่ะย่าพ่อย่าแม่
เสด็จพี่เพคะ
น่ารักมาก
ยอมมาได้นะเจ้าค่ะเสด็จพี่ออกไปเลยนะเจ้าค่ะ
ขันก็เสือไปท้อง
ไปไป
มาเบิ่งให้เห็นกับหูกับตาด้วยเจ้าค่ะย่าพ่อย่าแม่เจ้าค่ะ ดูสิเจ้าค่ะ
เจ้าใส่ เจ้าพี่ยอมมาได้นะคะอับไอ้ไข่นะ
อุตสา นี่มันเป็นความจริง
ไปแล้ว
ยัง
พอ
น้องไฝบอกอีหลีติฮะ
เหนือหัวไม่หามึง
อุตสา เฮ็ดแบบนี้ได้จังไหนลูกฮะ นี่คนนี่ เข้ามาในบ้านในเมืองของเราจากไหนกัน เจ้าเป็นไผฮะ
ขอเดชะหม่อมฉันคือพระโอรส หม่อมฉันคือพระโอรสบารสพะยะค่ะ มาจากเมืองปักโควิงัวพะยะค่ะ
เจ้าสิเป็นโอรสจากทางใดก็ตามสร้างอุตสานี่เป็นลูกสาวที่เขาหักเขาแพง นางมีกลิ่นโตที่หอม มีผมที่หอม เป็นคนที่มีมีบุญญาวาสนา เจ้า สิมาเอากับลูกสาวหรือว่าสิมาแตะต้องร่างกายลูกสาวเขายังไงแบบนี้บ่ได้แม่นบ่นี่ฮะ
ถึงจะเป็นเจ้าชายก็ตามสร้างแต่นางอุสาพ่อแม่เลี้ยงมากก็ต้องหักต้องแพง อุสาทำตัวแบบนี้ ใช่ว่าจะดีนะลูกเป็นหญิงต้องรักนวลสงวนตัวมาให้ชายชายชมดอมๆแบบนี้ใส่ไม่ได้เข้าใจบ่
พวกข้าทาสบริวารนี่ทั้งหลายก็คือกัน เลี้ยงเสียข้าวสุกข้าวสารพวกเจ้านี่เป็นยังจะมาดูแลลูกของเรานี่ฮะ
มอมจันขอโทษเพคะมอมจันเป็นผู้เป็นผู้เชิญคนเขามาได้เวียงได้ว่าง
เอาละ
พอ
พาอุตสาหกลับบ้านกลับเมืองเดี๋ยวนี้
พอจ้า อย่าโทษพวกทาสเลยเจ้าค่ะ ลูกเป็นคนลอยกระทง เพื่อสิหาคู่ผู้มีบุญญาธิการ เอากระทงมาส่งขึ้นลูกเจ้าค่ะ
อุตสา กระทงนี่เฮาลอยไปใสตามแม่น้ำเกิดว่าผีบ้าผีบอมันเก็บได้ลูกสิว่ามีบุญญาลาที่การให้จังไหนแล้วลูกฮะ
เจ้าเอาความคิดแบบนี้มาคิดซะในสมองได้จังไงฮะ
เขาก็คือคิดว่าน่ารัก
นี่ท่านแม่ท่านพ่อ ก็นางอุสาได้อธิษฐานแทรกกระทงนี้ไป แล้วมอมฉันก็เก็บได้ ก็เอามาขึ้นนาง แล้วมอมฉันก็มั่นใจ มั่นใจมากที่สุดว่ามอมฉันคือคู่ครองของนางอุสา
จังใดก็ตามสา ก่อนที่อุสานี่สิมีเนื้อคู่ คนคนนั้นต้องมีบุญญาธิการและก็มีความสามารถที่ปกบ้านของเมืองเขาต่อไปได้บ่แม่นสิเก็บได้แค่ลอยกระทงเก็บแค่กระทงนี่คือมาอ้าง วันข้างหน้าเจ้าต้องมาประชันขันแข่งหาหากว่าเราประกาศพร้อมที่ให้ลูกสาวของเขาแล้วมีเนื้อคู่
อย่าพออย่าแม่ ยกนางอุสาให้กับผมเถิดผมขอร้องละ
บ่ได้
มัน
ผู้ชายในเมืองนี่ใช่ว่าสิมีแต่เจ้าเพียงคนเดียว คนเก่งๆมีบุญญาธิการก็เจ้าอาสิมีและเหมาะสมกับอุตสากว่าเจ้าก็ได้
<laughs> นี่เลยวะ เมืองกงพาน เมืองที่เจ้าหญิงโตหอมผมหอมอาศัยอยู่ <laughs> เมื่อนี่ล่ะเขาต้องได้องค์หญิงนางนี่ กลับไปเป็นเมียคู่บารมีของเฮาเว้ย
อ้าว แม่นไผมาจากไสกระเด็นนี่ฮะ
เฮาคือองค์ชายธนวัฒน์เดินทางมาจากเมือง ขอนแก่น เพื่อมาตามหาเจ้าหญิงผมหอมตัวหอมเพื่อสิไปเป็นคู่อภิเษกสมรสของเฮา
<laughs> การที่พวกเจ้าคิดว่าเข้ามาในบ้านในเมืองของเรานี่ สิมาหมักมาหักลูกสาวของเราสิไปเป็นเนื้อคู่ของเจ้ามันคงสิเป็นไปบ่ได้เอาละ ถ้าหากพวกเจ้าทั้งหลายคนนี่ มักหักลูกสาวหรือปรารถนาสิได้ลูกสาวของเรานี่ ไปเป็นเมีย อีกเจ็ดวันเราสิมีการแข่งขันประชันขันแข่งถ้าหากคนไหนมีบุญญาธิการสิได้ลูกสาวของเราพวกเจ้าต้องมีความสามารถชนะเลย แล้วอีกอย่างคนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ลูกสาวของเรานี่เลือกเท่านั้น
เป็นยังต้องรอถึงเจ็ดมือเจ็ดวัน ในเมื่อเขายืนอยู่ตรงนี้ เก็บไว้ตายไปเจ้าเอาไปน้ำบ่ได้ดอกลูกสาวนะ
เอาล่ะเจ้าบ่ต้องเว้า จองของละสามหาวไป
สามหาว
ถ้าหากว่าลูกของเรา บ่มีค่าหรือเป็นชาวบ้านธรรมดา เจ้าก็คงเสียไปได้ในมือนี้แต่ลูกของเรานี่เป็นถึงของลูก เจ้าเมือง เสียไม่เห็นมันง่ายๆมันก็ง่ายเกินไปแล้วนี่ฮะ
องค์ชายธนวัฒน์ ถ้าเจ้าอยากได้อุตสาไปเป็นคู่ครองความสามารถของเจ้ามีแบบไหนก็เจ้าก็ต้องงัดออกมาแล้วเจ้าทุกคนก็ต้องฟังข้อเสนอขององค์ราชาเมืองนี้
เอาล่ะ อุตสาลูกของพ่อ ถ้าหากว่าเจ้าอยากเลือกเนื้อคู่อีกเจ็ดวันพอสิมีพิธีเลือก แล้วกับประชันขันแข็งถ้าหากว่าคนนั้นชนะเจ้าต้องเป็นผู้เลือก ลูกต้องเป็นผู้ตัดสินใจเองเท่านั้น เข้าใจป่ะนี่ฮะ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวพระองค์เพคะ
อันใดอีกที่ห้านั่นก็ได้
พบแปลกนี้อีคิวโกง
เออเอาแน่
มอมฉัน
สามหาวเหลือ
คัดมาอีกเจ็ดวันจะมีการแข่งขันกันเกิดขึ้น
เมียนไปคะ
มอมฉันกับมิเกมการแข่งขัน มานำเสนอพระองค์เพคะ
เกมการแข่งขันแบบไหนเจ้าตั้งกติกาขึ้นมาได้เลยให้ฟังน้ำกันทุกๆคน
บอกไปเลยคุณเท่า
บอกไปเลยไปใครใหญ่
ก็คือให้เจ้าชายแต่ละหัวเมือง ข้างแข่งกันเพคะ
แม่ไปมักดิ
ข้างแข่งกันกันไพ่ข้างเง่าได้ติ
มี
ถ้าเจ้าสันเฮากับคงชนะเหรอล่ะ
เอาคือว่าจักสันเพคะ
เพราะว่าเรา ข้างเง่าที่สุดในวงเสียงวีหกแล้ว
พระองค์ไม่ได้ข้างเง่าไปค่ะ
บอกเขาไปสิ
พระองค์นาเง่าไปค่ะ
มันบ่แม่นจังสั้นก็คือการควนคล้างแม่ค่ะพระองค์
ว่าเป็นหนาแล้วข้างแล้ว
มีอารมณ์
อีแดน
พวกเจ้าคิดได้ซะซ้ำนี่ เอาละ อีกเจ็ดวันคอยมาเฉลยกัน พวกเจ้า ตอนนี้พระอุสานี่เขาไปพัก แล้วก็ ดูแลลูกของเราที่เป็นอย่างดีเข้าใจบ่ฮะ
เข้าใจ
อย่าให้ทำงามหน้าแบบนี้
เข้าใจ
กำชับอีสองอีนั่นทะยะให้ดีด้วยนะเพคะย่าพ่อย่าเมสองนั้นน่ะมักจะพาองค์หญิงอุสาน่ะออกนอกลูกนอกเท้าอยู่เป็นประจำเลยนะ
กำชับอีปอบแล้วนะคะว่าเรื่องอะไรว่าเป็นตาสอดก็จะสอดนะคะกำชับมันด้วยนะคะ
มึงหัวป่ามึงเดี๋ยวนี้อีป่าเป่าผี
ไปยังไรไปยังคนไม่ได้ไปจานคนคน
ตอนหนาเรายังกลับมาทะเลาะกันอยู่ฮะ
อุตสา ก่อนเดี๋ยวขอไปพักไอ้ขอขึ้นกระทงให้เจ้า แล้วก็สิทายเจ็ดมือ ไอ้สิใส่เวลาทั้งเจ็ดมือ นอนควรข้าง ซ้อมข้างให้ดีที่สุด เพื่อสิมาแข่งกับบางองค์ชายตัวเล็กนะ
<laughs>
จะได้ไอ้ก็ต้องชนะก็ต้องห่วงดอกเด้อ
หน้าเงี้ย
ถ้าแข้ง
ขี่คุยพ่อ
ถ้าแข้งข้างเง่าห้อยอมแพ้แต่ขันแข้งข้างสันกลัวกุศนะ
เอาล่ะเอาล่ะ พวกเจ้าบ่ต้องบอกอย่างไร ประกาศไปทั่วบ้านทั่วเมืองบ่ให้มีแค่สองเมืองนี้เท่านั้นหากว่าลูกสาวของเราตัดสินใจมักฮักไผมือนั่นเป็นมือตัดสินคนที่จะเป็นเนื้อคู่และเป็นบุตรเขยของเรา ไป
หม่อมฉันทูลล่าไป
ต้องทำกับตามกติกานี้เท่านั้น
เดี๋ยวพระโอรสกลับก่อนเออเออเอา
อ้าวมีการท้าทายกันเกิดขึ้น
นี่คือการแข่งขันข้าง
อีกเจ็ดวัน
ข้างยกแรก
มีการท้าทายเกิด
อีกเจ็ดวัน เดี๋ยวโตต้องได้เจอกับเรา
เบียงกามเบียงกามเบียงกามใส่กันเบียงกามใส่กัน
แล้วเจอกันนะองค์ชายหน้ายาว ขันกูสู่คนกูตายจะโดนแล้ว
โอ้ใจใจฮะ
นี่ทหาร ทหารผู้ติดตามองค์ชายนี่ไหมค่ะ
เอาไปยังองค์ชายเมืองนี่คือเอาลิงเป็นขันทัน
เฮ้ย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 
โอ้
ฉันกำลังสีว่ามาคือลิงขักแน่เตสันดีอันองค์ชาย องค์ชายรวบรอทั้งสองเพคะ ถ้าองค์ชายรวบรอทั้งสองประหยัดมีการแข่งขันประหยัดเสียเวลาเวลาหอดเจ็ดวัน ก็เอามัมฉันปิดเป็นเมียแทนอุสาก็ได้เจ้าค่ะ ประจำเป็นต่อแข่งอย่างยากเลยเพคะเอาไปเดี๋ยวนี้เลยก็ได้เจ้าค่ะ
มันถึงเวลาเดินทางกลับแล้วนะแม่นมเรากลับก่อนดีกว่าป่ะ
เอาคือไปไม่แท้